สวัสดีครับพี่น้องทาทาพอนากินพบพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากิน ท่านเดเท่ท่านเดเท่ <laughs> ลูกจ้าไว้ลูกมันจะความไม่ได้กินเด้ <laughs> ย่ำพี่น้องย่ำโอ้ยย่ำทะเล ทะเลสองอย่าง <laughs> พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งงามๆ นี่ ปลาหมึกกล้วยสองตัวกับกุ้งอีกโอ้ยตัวบักไงปลาหมึกกล้วยใหญ่ๆพี่น้อง ตัวบักไงเลย เท่ใส่น้ำบุญนี่แหละ นี่พี่น้องเบิ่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 งหมึกกล้วย นี่ กุ้งสะดุ้ง กุ้งสุกกุ้งดิบก็มีทุกอย่างเลยโอ้ยสีสันก็เป็นตาแสบแต่ว่า ลูกสาวอื่นน้ำลายอึกๆแล้ว <laughs> แพ้มากเลยครับมื้อนี้หลังจากว่าเห็นหลายคลิปพี่น้องพี่น้อง ปลาหมึกกล้วยตัวใหญ่ๆ โอ้เป็นตาแสบตาหัวครับ ว่าอยู่นี่ล่ะบ่ได้กินดอก จังใดล่ะแพ้เอ้ยลูกหลาเอ้ย สีสันพี่น้องปลาหมึกสดๆกรอบๆเลย ปึ๊บมาพี่น้องนี่มีแคบหมูครับ เห็ดเข็มกับใส่น้ำกันนะพี่น้อง นี่ มาลุยเลยลูกมานี่เอาลูกเอาพี่ตอนบักใหญ่เลยใส่มันเลย เอิ้นพี่น้องกินน้ำแม่น่ะลูก <laughs> ว่ามีสคริปต์ <laughs> น้ำแซ่บๆน้ำพ่อกับแพ้ได้จ้าครับกันนะลูก
มาแซ่บๆนำพ่อกับแพรเด้อจ้า
ซ้ำนี่ละมันบ่ยากซ้ำหนึ่งเข่าเนาะ <laughs> มาลุยพี่น้องมาเอาหลายใหญ่ให้พี่น้องสีดา นี่ปีกมันลูกนี่ปีกท้ายๆ
เพื่อบ่จับแล้วแพรทาเล็บ
มาเลยลูกเอา แม่เห็นกับเขาอยู่ เมนูแม่บ้าน มื้อนี้ ทอดปลาทูทอดปลาแห้งน้ำพริกกะปิ แม่เพิ่นเฮ็ดอยู่ เพิ่น สู่อาหารพวกนี้บ่ค่อยได้พี่น้องเพิ่นโรคภัยไข้เจ็บเพิ่นหลายกินแล้วมันแสลงเพิ่น เป็นจังไดลูกแซ่บเสยครับพี่น้อง
แซ่บเสย มาถามได้ยังเฮา
<laughs> แกล้งลูก <laughs> ย่ามันยำ มะเขือแดงมะเขือใหญ่แลดิสก็มี แต่น้องแพ้กินบ่เป็นดอก นั่นลูกอันนี้สุก ปลาหมึกหนวดใหญ่ๆนี่กินกินกินเข้าไป ขอบคุณพี่น้องด้วยครับที่แวะมาติดตามรับชมครอบครัวของผมนะครับขอบคุณหลายๆครับ มื้อวานนี้บ่ได้ลงคลิปได้พี่น้องโทษหลายๆครับ ข้ายากน้ำมั่งเฮี้ยนอยู่รื้อเฮี้ยนรื้อบ้านอยู่มันหกหลาย นี่พี่น้องตัวใหญ่มาใหญ่เบิ่งปีกมัน ช้อนกลางล้างมือโอ้เป็นอย่างหนึ่งเนาะ แซงทีละ วันนี้มีกินเลย เห็ดเข็มกรอบๆพี่น้อง โอ้มื้อนี้ออกส้มพี่น้องลูกสาวมากินส้มคือกันกับผมเนี่ย น้ำมันพี่น้อง เบิ่งสีน้ำมันจะแซ่บบ่ สลัดคอดลูกสาวมากิน กินแต่สลัดคอดละแนวอื่นเพิ่นบ่กินก็บักแตง มันทักทายนะ เมื่อยบ่ เมื่อเที่ยงจะค่ำไหมเถา เที่ยงรถเอาเมื่อมันก็ได้ เอารถเถา กระมึกใหญ่เถา แซ่บบ่ แซ่บเฉย พี่อาลูกอ่ะ นี่ปีกมันพ่อจะมากินปีกปลาหมึก มันตอนเด็กเมียบ้านบ่ละลูกเขาเปิดเทอมมันเด้
ครูเพิ่นบอก
กูท่านบอกดิ เรียนอยู่นี่ละ
บ่เอา
<laughs> บ่อยากอยู่ ติดหมู่ติดพวกอยู่บ้านพุ่นละ ผมก็อยากให้ลูกผมเรียนอยู่พุ่นละวะ ว่า กินมาให้กินเลย นั่งกินเลย พี่น้องแพ้กินเป็นบ่ หวาน กุ้งสดก็มี3อย่างพี่น้อง พริกอย่าง มาลูก เอาเลย อยู่เห็นนั่งบัวเถา รัดคอดไหม อ๋อก่อนเอา เอาหนู มันทันได้ล่างไงลูกไว้ก่อนกินสองใบนี้มันก่อน ลงลง คักขนาด ผมกินเผ็ดบ่สูงแพ้เผ็ดแล้วผม เพราะว่ามีเชื้อเก่ากินมาหลายเป็นปีเนาะ <laughs> ทั้งเข้าไปนิดเดียวมันก็มีเชื้อเก่าเผ็ดแล้ว เนาะ หั่นเป็นหลอดเป็นหลอด ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่ติดตามน้องแพรครับผมถามหาทุกคลิปเลยขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ผมบอกบ่เก่งคือแม่นั่นล่ะ แม่เพิ่นก็จังซี่ล่ะนั่งกิน <coughs> คันคนเห็นเผินๆนี่บ่รู้จักนิสัยนี่โอ้ยว่าเป็นคนยิงคนหยังนะ <laughs> แต่บ่แม่นเด้อพี่น้อง เพิ่นสิเป็นจังซี่ล่ะหน้าตาเพิ่นแม่กับลูก กุ้งดิบ กินบ่ลูกอ่ะ กินโลดกินได้หลาย กินโตทั้งโตก็พอ มันดิบ มันยังไงเนาะพี่น้อง พิษโควิดพี่น้อง กินอยู่กันจังได คือกันกับครอบครัวผมบ่ อยู่แต่ห้องแล้ว ลำบากเนาะ ผมก็ยังมีเงินเดือน พอได้ใช้ได้หยังอยู่อันพี่น้องที่เฮ็ดเป็นรายวันได้หยังนี่แหมโอ้ ลำบากอีหลี คนบ่มีจักบาทเด้พี่น้องเอ้ยผมเจอผม มีประสบการณ์มาแล้ว บ่มีจักบาทอีหลีบาทหนึ่งก็บ่มี มันเป็นผลกระทบ อย่างร้ายแรงเลย <coughs> อันที่ว่าเพิ่น บ้านเฮาหนีไปลอยไปบ่กักตัวจังซั่นจังซี่ คันเขาอยู่ก็ เอาเงินใส่ราคาห้องก็บาทแม่นบ่พี่น้อง ก็แม่นอยู่กันว่าศูนย์รวมมันก็อันตรายแต่ว่าบางสิ่งบางคิดในแง่มุมเล็กๆหน่อยนึงแบบ เฮาต้องไปเพราะว่าบ้านเฮามีข้าวมันบ่มีอันนั้น มีข้าวกินมีนั่นมีนี่กินหาอย่างหากินจัง นั่นล่ะเพิ่นก็สิคิดจังซั่นน่ะอยู่กรุงเทพไปไสบัดออกไปไสก็บ่ได้เงินก็บ่มีบัดนี้โอ้ย ตอนนั้นตัวเมียบ้านตอนนั้นตัว แต่ก็ให้ปฏิบัติตามกฎเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องกักตัวกักหยังก็แม่นความเพิ่นแหละ มันสิอันตรายต่อ พ่อแก่แม่แก่พ่อแม่เฮา เป็นมาแล้วเพิ่นภูมิต้านทานบ่คือซุมเฮาเด้ เพิ่นเฒ่าแล้วเนาะข้างใน ตับไตไส้พุงมันก็สิ หย่อนไปตามสภาพอากาศอายุตัวนั้น เอาอยู่บ่ลูก
อิ่มแล้ว
<laughs> ลูกอิ่มแล้วจมอยู่กับได โอเค <coughs> เอาโอเคครับพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามครับคลิปหน้า ฝากติดตามด้วยครับผมกับอีหลาสีกินเอียงให้พี่น้องเบิ่งกันแนะนำมากันได้นะครับเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามทุกกำลังใจจากพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณครับผมสวัสดีครับ